World Chemical สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวชุดทำน้ำยาล้างจานสูตรหนึ่งกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะขจัดคราบได้ดีแค่ไหนค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานที่เราทำสำเร็จแล้ว สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดน้ำเลย เพียงใช้แค่นิดเดียวก็สามารถขจัดคราบบนจานได้แล้วค่ะ ค่ะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ